ครับ บัดนี้สิบ่สิบ่พาเข้าปราสาทเด้อบัดนี้ สิพาย่างอ้อมเดินว่ามันสิเป็น มันมันสิงามขนาดใด นี่สระสระสระมีสี่มุมว่าซั่นสระน้ำมีน้ำอยู่ซุอันเด้ครับ สระมีสี่อันว่าซั่น เพราะว่า มีน้ำอยู่ซุอันเพิ่นว่า สระมี สี่อัน วันนี้อั่น สิพา สิพาย่างอ้อมเดินเห็นไหมครับ สิบ่พาเข้าไป หลังที่แรกก็บ่พาเข้าไป อันนี้ทางทิศเหนือเดะครับ ทิศเหนือของนั่น ทิศเหนือมันบัดนี้สิพาย่างอ้อมอ้อมเดินนี่ล่ะ ย่างอ้อมแล้วจั่งค่อยสิ ตัดเป็นเซกหนึ่ง นี่แหละครับไอ้ปราสาทที่สมบูรณ์ มีหลังเดียว หมู่นั้นเขาเขาเจ้าบ่เฮ็ด จุดดุดจิดิดอยู่จั่งซี้ก็เขาเจ้าปล่อยเลย คือว่าเขาเจ้าบ่เห็นตัวอย่างเห็นไหมหลังคามัน เขาเจ้าก็เลยบ่กล้าซ่อมกล้า พัฒนา ก็เลยปล่อยให้มันเป็นจุดดุดจิดิดอยู่จั่งซี้ล่ะ สิบ่พา สิบ่พาขึ้นบ่อนหั้นบ่อนนี้อีกว่าซั่นเถาะ ย่างนำเดินหญ้า ย่างอ้อม เดินหญ้า เขาเจ้าก็ยังคือสิมันมีงานอันนั้นอยู่เขาเจ้าประดับไฟประดับประดา ร้อยสายไฟแซวสาย คือสิแม่น งาน นี่เขาเจ้าสิจัดงานให้ได้บ่ อันนี้ต้นทับทิมเด้อ คน คนเขาเจ้ามาเที่ยวตลอดครับ สระน้ำสระน้ำ มันคือสิแม่นไอ้ ไอ้ที่สมบูรณ์อยู่นี่คือสิแม่นใจกลาง ใจกลางนคร จะเป็นนครหยังบ่รู้ตัว ลำปะลา ของที่กองอยู่นี่มัน หินที่ว่ามันร่วงลงมาเพิ่นเก็บมาไว้ครับ อืม ขอบประตูหน้าต่างอิหยังร่วงลงมา ผุค่อนไปตามเวลาเขาเจ้าเก็บ มากองไว้ เก็บ บ่ไปไส ซุ้มประตู ส่วนมากแล้วประตูละหล่นนี่ มีแต่ซุ้มประตูทั้งนั้นหลุดลงมา ซุ้มประตู เขาเจ้าเรามีคู่มาเที่ยวย่างนำกัน เจ้าของเดียวเลย มีพ่อใหญ่คนเดียวเนาะครับ <laughs> มีพ่อใหญ่คนเดียวมาเที่ยว อันนี้มันฐาน ฐานเสา ฐานเสาครับ ฐานเสามันหลุดลง มันนั่นเขาเจ้าเก็บมาไว้ ย่างนำก้นเขาเจ้าไปนี่แหละครับ โอ้ นี่สระ สระมีสี่สระ สระโบกธรณี บ่ไปเบิ่งดอกอันหลังสุดท้ายใหญ่ โอ้ มีน้ำ เขาเจ้าสูบน้ำบ่นี่ตั่ว ใส่เลย ไปย้อนเขาเจ้าสูบน้ำเบิ่มๆ ใส่ คนอยู่ไสต้องมีน้ำเบิดนั่น คันบ่มีน้ำแห้งหัวแล้วคน ต้นจามจุรีหรือว่าต้นบักขาม ต้นตะโก ซุแนวต้น อันนี้ก็หลังสุดท้าย หลังทาง ทางทิศใต้ ทางทิศเหนือบ่ได้ แม่นบ่ หันมา โอ้ย ไอ้ที่พาไปเว้าผิดเด้อ ที่พาไปมันทางทิศใต้ อันนี้ทางทิศเหนือบ่ได้ หลังนี้จะเป็นคือกันนั่นล่ะ บ่พาขึ้นดอกเมื่อย <laughs> แค่นี้ก่อน ยังบ่ฮอดดอก เซามีแฮงก่อน